ครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายไอเดียสร้างทดลองไปเรื่อย ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยครับที่เข้ามาเบิ่ง นะครับก็ห่างหายกันไปด้นเนาะ ขออนุญาตคลิปนี้ขออนุญาตเว้าภาษากลางดีกว่าเนาะเพื่อ เขาเจ้าทางอื่นสิได้เบิ่งได้ฟังได้นะครับ อ่ะครับ นี่ก็ ห่างหายไปนาน นะครับ ก็มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปวันนี้นะครับ นี่ครับก็พอดีทำเทรลเลอร์ใหม่ก็ทำ หลายวันแล้วล่ะแต่ไม่มีเวลาถ่ายคลิปเลยพักนี้ก็ เพิ่งว่างนะครับนานมากกี่เดือนแล้วนี่ครับที่ผมไม่ได้ลงคลิป น่าจะหลายเดือนอยู่เนาะ เพราะว่า ติดธุระนะครับติดธุระต้อง ไปทำนะครับ อ่ะนี่ครับ ไอ้ตัวนี้เป็นผมทำเทรลเลอร์ขึ้นมา แต่ผมไม่มีเครื่องไอ้นั่นนะเครื่องขัดไม้นะครับเครื่องรถถังเนาะผมไม่มีผมก็เลยเอาเคลือบแลกเกอร์ไปเลยไม่ได้ขัดนะครับแบบ เอากบ ถูถูถูแล้วก็ ถากออกเอากบถากออกหน่อยนึงก็ ทาแลกเกอร์ไปเลย นะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วไม้มันเป็นตัวนี้ไม้เก็บไว้นาน นี่ครับเป็นไม้ประดู่ทั้งหมดนะครับ นี่ที่เห็นนี่เป็นไม้ประดู่ทั้งหมดเลยทั้งท้ายนี่ก็เป็นไม้ประดู่ ข้างๆนี่ก็เป็นไม้ประดู่ข้างหน้าก็เป็นไม้ประดู่นะครับ ข้างในผมจะทำเป็นสีส้มเนาะเหมือนที่เขาทำนั่นแหละ นะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม้มันถ้า มันไปโดนน้ำฝนเนาะแล้วผมค่อยมาทำมันขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นไม้ใหม่ๆเห็นไหมผมไม่ได้ขัดรถถัง นี่มันจะเป็นคลื่นนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ พอเอาแค่มันกันน้ำก็พอนะครับ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวจะบอกงบประมาณด้วยครับว่าผมทำหมดเท่าไหร่ นะครับแค่ไอ้เทเลอร์นี่นะครับแต่ว่าผมใช้แบบ คัสซีนี่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะ เป็นคัสซีแค่2เส้นนะครับผมยังไม่ได้เปลี่ยนไว้จะเปลี่ยนทีละอย่างทีละอย่างไปนะครับ วันนี้ก็จะไปทำบังโคลนนะครับวันนี้ แล้วก็ ไอ้งบประมาณในการทำเดี๋ยวบอกขนาดก่อนดีกว่าเนาะ ไอ้ขนาด จากท้ายไปหาข้างหน้านี่3เมตร40นะครับ3เมตร40จากท้ายไปหาข้างหน้านี่3เมตร40เอ้ยไม่ถึง3เมตรประมาณ3เมตร35นะครับ รวมกระบะเลยนะครับรวมที่นั่งและรวมกระบะไปเลย3เมตร35ประมาณนี้แหละครับ แต่แค่ที่นั่งเนี่ยก็ประมาณ3เมตร10เอ้ยแค่กระบะเนี่ยประมาณ3เมตร10นะครับ นี่แหละครับ ก็ ผมตอนแรกมันยาวกว่านี้นะแต่พอดี มันยาวไปเนาะแค่นี้ก็ดูดิแค่นี้มันก็ยาวมากแล้ว ไอ้ผมจะออกแบบให้มันไม่ให้มัน ไม่ให้มันกว้างเกินเนาะแบบหมายถึงอย่างนี้นะครับ หมายถึงหน้าไม้ตรงนี้นะครับ คือบางคนเขาก็ไอตัวนี้ก็หน้า3เต็มเลยเนาะแบบใหญ่เลย ข้างล่างก็หน้า3แต่ของผมนี่ดูน็อตผมยังไม่มีเลย ไอยังไม่มีงบประมาณซื้อน็อตไอ้น็อตเลสเลยนะครับผมเอาน็อตยิงหลังคามายิงไว้ก่อน ไอตรงนี้ผม30นี่30เซนพอดีนะครับ บานพับ12นิ้ว ก็ตัวนี้น่าจะ2นิ้วครึ่งนะครับส่วนข้างล่างก็ประมาณ2นิ้วนะครับ ผมก็ทำไว้ประมาณนี้แหละไม่ให้มันกว้างเกินเนาะแบบ อยากให้มันดูแบบยังไงนะดูเรียวๆเนาะ เห็นไหมครับมันจะดูเดี๋ยวถอยออกมาโอ้ฟ้าครึ้มครับวันนี้ฟ้าครึ้ม มันจะดูแบบเรียวๆยาวๆไปเนาะ และล้อผมก็จะเอาไว้ประมาณนี้นะครับไม่ให้มันมาอยู่ท้ายเกิน เพราะว่าเดี๋ยวน้ำหนักมันจะไปกดข้างหน้าเกินเนาะกดข้างหน้ามากเกินก็ คอลากจะไม่ทน <laughs> ผมให้มัน แบบเท่านี้นะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้มั่ง เดี๋ยวจะบอกงบประมาณผมทำหมดเท่าไหร่ นี่ครับ ท้ายผมก็เอาประมาณนี้นะ นี่ <laughs> ไอตัวนี้ยังไม่ได้ไอลงไอ้นั่นเลย ลงแลกเกอร์เลยนะครับ นี่ครับที่นั่งก็ อันที่ยิงนะผมทาเคลือบรอบแรกไปนะครับมันต้องทาอีกรอบหนึ่งดูดิครับยังเป็นรอยกบ นะครับยังเป็นรอยกบแต่ว่าไม้มันเป็นไม้เก่าเนาะผม แบบ ไม้มันตากฝน ถ้าเป็นไม้แบบเลื่อยใหม่ๆเลยนะครับแล้วก็รอให้มันแห้งแล้วมาทำนี่จะ งามกว่านี้เนาะ แต่ตัวนี้เป็นไม้ประดู่เนี่ยผมตอนแรกผมว่าจะไม่เอานะครับว่าไม้ตัวนี้ ว่ามันเก็บไว้นานแล้วมันโดนฝนด้วย กวนไม่สวย แต่พอดีผมเสียดายไม้นะครับเพราะว่าไม้ประดู่หายากนะครับเพราะว่าเป็นไม้ประดู่ทั้งหมดเลยเนาะ นี่ครับ ก็ ไอ้ทำยังไม่เสร็จดี เดี๋ยว งบประมาณแค่ประมาณ 20,000 นะครับ ทั้งหมดนี่เลยครับประมาณ 20,000 เพราะว่าช่วงล่างเนี่ยเป็นเพลาเดิมรถไถเนาะเป็นเพลาเดิมรถไถธรรมดาแบบว่า ไม่มีเบรกหลังมีแค่แหนบแค่นั้นเองนะครับ เบรกหลังไม่มีมีแค่แหนบคัสซีก็เป็น2เส้น นี่ครับเป็น2เส้นนี่ มันแล้วก็รวมๆแล้วนี่ผมหมด ประมาณ 20,000 แค่นั้นแหละ นะครับ บานพับก็ตัวละ200กว่าบาท บานพับตัวละ200กว่าบาท แต่ว่ามัน สาเหตุที่มันหมดน้อยนี่นะครับหมดแค่ 20,000 นี่คือ ไอ้ น็อตเลสผมก็ไม่ได้ซื้อเนาะ ผมซื้อไอ้น็อตยิงหลังคายิงไปก่อน นะครับ สีภายในก็ยังไม่ได้ทำนะครับแล้วก็เบรกหลังก็ไม่มีนะครับ กระทะล้อแม็กไม่มี นะครับมีแค่นี้เลยที่เห็นเนี่ยแหละมีแค่นี้เองนะครับก็หมดไปประมาณ 20,000 นะครับ 20,000 ก็ แล้วทำเองด้วยนะครับไม่ได้จ้างเขาทำคือทำเองทั้งหมดเลย นี่ครับ นี่ถ้าไม้ใหม่ๆมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าไม้ประดู่เนาะ นี่ไม้ประดู่นี่ตัวนี้ผมเลื่อยใหม่ๆเลยแต่ว่าไม้ มันมีไอ้หนอนเจาะเยอะนะนี่ตัวใหม่ นี่ข้างบนนี่คือไม้ใหม่นะครับ เดี๋ยวให้ดูไม้ใหม่ข้างล่าง ไอ้ขอบล่างกับข้างบนนะคือไม้ใหม่ดูสีดิครับ ส่วนตรงกลางนะคือไม้เก่านะครับ มันไม่ได้เก่าอย่างเดียวนะครับมันเป็นไม้แก่ด้วย ไม้แก่ตัวนี้ผมขอเข้ามานะ เขาเลื่อยอยู่ประมาณ เกือบ10แผ่นเนี่ยแหละผมขอเข้ามา2แผ่นนะครับแต่ว่า ตรงนี้มันรีบผมเลยตัดปะเลยนี่ตรงนี้มันรีบลงผมเลยปะเข้าไปนะครับ นี่ผมขอเข้ามา2แผ่น นี่ครับแต่ว่า ถ้าเป็นผมนะผมชอบไม้อลาง ไม้อินทรีนะครับไม้อลางผมชอบไม้ตัวนั้นมากกว่า แต่ว่าความแข็งแรงมันสู้ตัวนี้ไม่ได้นะ ตัวนี้แข็งแบบแล้วมันหนักนะครับ ข้อเสียมันคือมันหนัก แต่ว่าไม้อลางเนี่ยมันจะเบาเนาะเปิดข้างเนี่ยโอ้ ไอ้สบายเลยครับเพราะว่ามันเบา แต่ว่าไม้อลางนี่ไม้ประดู่นี่หนักนี่ตัวนี้หนักนะครับ เทรลเลอร์ผมนี่แหนบนี่แทบรับไม่ไหวเลยเพราะว่า นี่ขนาดยังไม่ได้ใส่บังโคลนนะครับนี่ <laughs> แหนบยังไอ้นี่เลยครับ แหนบสุดแล้วนี่ยังไม่มีระยะให้มันเด้งแล้วนะครับ มันนั่งเพลานะ เดี๋ยวสงสัยน่าจะเอามาใส่อีกเพราะว่ามันข้างละ3แผ่นเองนะครับ ผมใส่ลงไปข้างละ3แผ่น มันมีแผ่นยาว2แผ่นแล้วก็แผ่นสั้น หนาๆนะแผ่นหนาๆ1แผ่นนะครับ แต่ว่า มันรับน้ำหนักไม่ได้ต้องเอามาใส่อีกสักแผ่นเนาะน่าจะพอดี ผมไม่ได้ซื้อมาเป็นทั้งชุดนะครับ ผมซื้อมาแค่ไปเลือกเอาเป็นแผ่นแล้วก็มาใส่นะครับมาจับใส่ เอาว่าอยากได้กี่แผ่นกี่แผ่นนะครับ ก็แผ่นละ200-300นะครับ ซื้อชั่งกิโล โลละ35 บาทมั้ง จำไม่ได้30นี่แหละ นะครับ อ่ะก็ทรงประมาณนี้ส่วนล้อก็ ล้อหน้า โครงนี่ผมอยากลองไปใช้โครง ไอ บิ๊กจิ๋วมั่งมันเป็นยังไงนะครับ ให้คำแนะนำมาหน่อยว่าใครที่ใช้โครงสยามกับบิ๊กจิ๋ว มันต่างกันยังไงมันวิ่งออกดีไหมแต่ว่าเรื่องไถนานี่ผมได้ยินเขาพูดมาหลายคนแล้วเรื่องไถนาผมว่าเขาว่าโครงสยามไถดี ไถนาดีแล้วก็วิ่งหลังถนนนี่ก็วิ่งดีนะครับ วิ่งดีต่อเกียร์ ออกตัวได้ดีเขาว่านะได้ดีกว่าโครงพวกโครงบิ๊กจิ๋ว แต่ว่าผมอยากลองใช้โครงบิ๊กจิ๋วเนาะ เขาบางคนก็บอกว่าโครงบิ๊กจิ๋วดีอะไรประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวผมจะลองใช้ให้หมดละเดี๋ยวสักวันเดี๋ยวผมจะลองหาซื้อมา เปลี่ยนดูนะครับเปลี่ยนใช้ดูนะครับ ให้มีงบประมาณก่อนตอนนี้ไม่มีเนาะ นี่แค่เทเลอร์นี่ยังทำไม่เสร็จเลยเห็นไหมครับ ยังทำไม่เสร็จเลย ไม่มีเบรกหลังวิ่งเร็วนี่ต้องอาศัยเบรกข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ แต่เบรกข้างหน้านี่มันก็ เอาอยู่ เวลาเจอแยกเจออะไรมันก็เบรกหัวทิ่มอยู่นะครับ แต่ว่าไอ้คอลากมันจะไม่ทนเหมือนมีเบรกหลังเนาะถ้ามีเบรกหลังเนี่ยผมว่าคอลากมันจะทนนะเพราะเวลาเบรกนี่ หางรถไถมันจะไม่ดีดนะครับมันจะไม่ดีด นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ เทเลอร์ รถไถ ของผมบานพับผมใช้10ตัวนะครับ ข้างหลังผมเอาเป็นตัวสั้น ตัว10นิ้วส่วนข้างๆผมเอาเป็น13 เอ้ย12นิ้วนะครับ เนี่ยครับก็จะออกมาประมาณนี้เห็นไหมมันจะเรียวๆเนาะ มันจะเรียวๆยาวๆมานะครับ ผมไม่ต้องการให้มันกว้างเนาะนี่ข้างๆเนี่ยถ้ามันกว้างเนี่ยมันจะดูเหมือนมันสั้นเนาะ มันจะดูเหมือนโอ้ เป็นหวัดครับ ถ้ามันกว้างนี่มันจะดูเหมือนมันสั้นเลยนะครับ แต่ถ้ามันเรียวๆเล็กๆแบบนี้มันจะดูยาวนะครับมันจะสมส่วนกับตัวรถเห็นไหม มันจะสมส่วนตัวรถแต่โครงสยามเนี่ย มันจะดูใหญ่ๆเนาะมันจะดูใหญ่ๆ มันเลยดูเหมือนเทเลอร์เล็ก โครงใหญ่ แต่ถ้าเอาเป็นโครงบิ๊กจิ๋วมาใส่มันจะสมส่วนพอดีเลยเห็นไหมครับนี่ ถ้าเป็นโครงบิ๊กจิ๋วมาใส่มันจะ พอดีเลยนะครับ ผมว่าจะเปลี่ยนโครง เขาก็บอกว่าบางคนเขาบอกว่า จะเปลี่ยนทำไม ไอ้โครงบิ๊กจิ๋วนี่เขาใช้กันเยอะแล้วเราเอาแปลกเขาว่าอย่างนี้ <laughs> แต่ว่าผมอยากลองใช้ดูเนาะ ว่ามันเป็นยังไงก็แนะนำได้นะครับใครที่เข้ามาดู ใครที่ติดตามดูผมตลอดก็ขอบคุณมากเลยนะครับก็ไม่รู้ว่า จะได้ทำคลิปอีกเมื่อไหร่แต่ก็ยังติดตามดูกันก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็จะพยายามทำคลิปลงเรื่อยๆล่ะ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ แค่เวลาน้อยลงทำคลิปไม่ได้แต่ว่าใจมันรักรถไถแบบนี้นะครับ พูดง่ายๆนะ ต่อให้สักวันผมรวย <laughs> ผมก็ยังจะขี่รถไถแบบนี้อยู่ดี นะครับ แต่เป็นไปไม่ได้หรอก <laughs> ฝันเนาะ ฝันคงเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ ก็พูดง่ายๆเลยต่อให้ผมรวยยังไงผมก็ขี่รถแบบนี้อยู่ดี พอผมชอบเนาะชอบ ไอ้สไตล์นี้มากนะครับ คือผมขี่รถไปไหนนี่ถ้าเห็นคนขี่รถแบบนี้คือผมต้องเหลียวมองเลยนะครับมันดูแบบ ยังไงล่ะมันเป็นความชอบส่วนบุคคลเนาะ <laughs> นี่เห็นไหม ในบ้านผมเขาออกรถไถนั่งขับกันตึมเลยนะครับ ออกหลายคนแล้ว มีแต่คนมาแนะนำผมว่าให้ออกให้ซื้อเหมือนกันให้ออกเหมือนกันมันออกง่ายเนาะ แต่ว่าผมไม่เอานะ ไม่เอานะผมชอบแบบนี้มากกว่า นะครับขี่ไปไร่ไปนาเนาะ นี่ทุ่งนาก็ ประมาณนี้นะมันก็ไม่ได้ปลูกนะครับ มันก็ไม่ได้ปลูกเพราะว่า ราคามันตก เกินนะครับแล้วเราไปซื้อต้นมาปลูกนี่ เราหมดเยอะกว่าไอ้ตอนถอนเป็นหัวไปขายนะครับถ้าใครมีต้นก็โอเคอยู่ได้อยู่ แต่สำหรับผมก็ ไม่คุ้มนะครับ ไม่คุ้ม อ่ะโอเคครับ ถ้ารวมๆทั้งคันเนาะราคารวมๆทั้งคันนี่ก็ เครื่องก็ 57,000 โครง 33,000 35,000 ช่วงนั้นผมซื้อ 35,000 เนาะแต่เดี๋ยวนี้มันถูกลงแล้ว ไอ้ตัวนั้นก็เกือบแสนแล้วครับ เกือบแสนแล้วประมาณ 90,000 แล้วนะครับเครื่องกับโครงเนี่ยประมาณ 90,000 แล้ว แล้วมารวมพวกล้อพวกอะไรนี่ พวกโครงนี่ประมาณ ตีไปประมาณ101,000นะครับ ตอนนี้นะนี่สภาพตอนนี้เลยตีไปประมาณ 101,000นะครับแต่ว่าถ้าทำเต็มระบบเหมือนทางขู่ขันเขานะ ก็โห ไม่ใช่ถูกๆนะครับลองรวมเล่นๆดูนะครับ เรามองดูเหมือนว่ารถแบบนี้ไม่แพงลองรวมเล่นๆดู ไอ้เทรลเลอร์นี่ 50,000 อย่างนี้นะ 50,000 แล้วก็มารวมไอ้ หัวกับหางนี่ 7-8 หมื่นเครื่อง 57,000 โครง 30,000 กว่าถ้าเป็นโครงพี่จิ๋วอย่างนี้นะครับ ก็ปาไปแสนกว่าเหมือนเดิมนะครับ ปาไปแสนกว่าเหมือนเดิม ตอนนี้ก็แสนแล้วครับนี่แสนกว่าบาทแล้วนะครับได้เท่านี้เอง อ่ะก็ถือว่า เป็นรถขี่เล่นเนาะแบบว่าชิวๆแถวบ้านผมเริ่มมีคนเอามาขี่แล้วนะแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ไปถ่ายเขานะ ก็ มีบางทีมงานก็ขับ เป็นแถวเลยนะครับขับตามหลังกันเขาขับไปทำงานกันนะครับ ก็เริ่มมีใช้กันเยอะแล้วโซนผม ปกติโซนผมจะไม่มีรถทรงนี้นะแต่เดี๋ยวนี้เริ่มมีแล้วครับเริ่มมีไปทั่วแล้ว มีไปทั่วเลยเริ่มเห็นไปหลายที่แล้วนะครับ อ่ะครับก็ขอบคุณมากเลยที่เข้ามาดู จนจบคลิปนะครับ ก็วันนี้ก็มารดน้ำต้นไม้นะเดี๋ยวจะไปสูบน้ำแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อน เสียงก็แปลกๆนิดนึงนะครับเป็นหวัด ก็ อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากที่ติดตามดูตลอด ไม่ทิ้งกันไปไหน เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ขอจบแค่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ